เอาละครับผมบ่วงคันแรกของเรา ดูดู มีศูนย์มีปฏิกิริยาอะไรด้วย โอ้โห เงียบกริบมิดจีรีดีแท้ครับ ไหนพูดของไหนนู้น อ่ะไปต่อครับผมกูตรงนี้แล้วนู่นครับคะแนนนู่นละ <laughs> ใส่ใส่กระจัดกระจายมั่วตัวเลยเอาเราไปถึงบ่วงไทยดูอีกรอบครับ เอาละครับผม มาถึงคะแนนละ มารุ่น โอ้มองรอยผมใส่ไว้ เฮ้ย โอ้รอยศูนย์ครับผมแต่ว่า ไม่อยู่ ดูรูไปเลยใส่ไปปากรู้แล้ว <laughs> เอาเก็บ เพราะว่าผมใส่ตรงไหนนอกทีนี้ลืมคือกันเลย <laughs> ตรงนี้ป่ะไง โอ้นี่นี่ตรงนี้ หมดยาน จะเอ โอ้ศูนย์คือกันครับแต่ว่า มันไม่ติด เอ้ยใส่ที่เป็นหนูหน่อยอย่างว่าล่ะ ศูนย์ยังสุดบ่วง เอาเก็บบ่วงกันครับ บุกเข้ามาให้กระจายผมป่าโพดพร้อมเนาะยังไม่ได้ตัดอีกต่างหาก <laughs> โอ้ยอันนี้มีศูนย์ในป่าขุยนี่ น่ากว่าจะเป็นหนูแม่ลูกอ่อนเด้คือยังไง เฮ้ยมันวิ่งบ่เป็นทาง รูมันหลายรู ไปต่อครับผม วายดูอะไรบุกป่ากระจายเลย <laughs> ขาลุยคักๆอยู่ผม เอาละขันต่อไป บ่วงลวด เงียบกิ๊บเลยทีนี้ อ่าดูคันต่อไปกันดีกว่า ขันต่อไป บุกไงกระจาย ไหนละทีนี้ <laughs> หลงเลยเด้ ไม่ได้หมายอีกนะฮะเพราะว่าผมนี่เดี๋ยวเด้อเอาตรงไหนนอทีนี้ ตายละ ลิงมาทางบ่วงเจ้าของ อ๋อใส่ตรงนี้อันนึงบ่แม่นนี้เหรอ นั่นบ่ บ่แม่นหรอกครับ บ่ได้ไม้นะฮะ <laughs> งั้นรู้ เอ้ยว่าใส่ไปตรงไหนก็ขโมยยาวอยู่ดิ นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ้ายเงียบกริบที นี่ก็รูมันแต่ว่ารูมันเชื่อมที่เก่าๆแล้ว หนูขุยยังใหญ่อยู่เถอะเฮ้ยนี่จะเป็นหนูไม่ลูกอ่อนก็ไม่รู้ อ่ะคันสุดท้ายของผมไหนข้างนาน โอ้โหเงียบกริบครับผมอ่ะแล้วรุ่นเกาะต่อไปครับเก็บบ่วงกันเด้อ เจออะไรครับผม เดิน เดินมาเจอมิมครับ โอ้ หลังใหญ่อยู่เด้อ ตะกี้มีน้ำตรงนี้อากาศตะกี้ก็จักกี้ปัดออกมาเว้ยฝนก็ปล่อยที่นี่ไป อ่ะเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันครับ อ่ะเดี๋ยวขอจัดการกันด้วยกันเดี๋ยวจะเสียเวลา อันนี้ครับผม แก่นะแต่ว่ายังมีน้ำอยู่นิดหน่อยนะ ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าแก่ละหลังใหญ่อยู่ น้ำปิดตานิดหน่อยพอได้อยู่ครับ อ่ะดามบ่วงหนูกันต่อดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวจะเดินหามิมดิ สักหน่อยหนึ่ง <laughs> เอาไปต่อครับผม แม่เจ้าเดินมาปลาอีกลังหนึ่งเพิ่งเอาตรงนู่นเลย <laughs> หมานนะเว้ยเฮ้ยใช่ไหมอ่ะ โอ้แม่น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 เพิ่งเอาเพิ่งเอาลังแรกมา <laughs> เอาต่อลังสองกันเลยทีนี้ เอาเราขอ จัดการกันเลยมันจะได้แบบมีเสียเวลาเนาะ นั่งอัดคลิปอัดคลิปเดี๋ยวเผื่อว่าจะสายต้องไปทำงานอีกเนี่ยอ่ะขอจัดการกันครับ จัดมีอีกหนึ่งครับผมแต่แก่แล้วแหละ <laughs> แต่ยังไม่ทันล่างน้ำก็พอมีอยู่นิดหน่อยนะ จ้าจากภูมินี่แหละเดินตามมานู่นหลังแรกอยู่ตรงภูมินู่น เดินมาภูมินี่ว่า เก็บรอยมาอีกหนึ่ง แต่หลังอาชีพเอา ไม่ค่อยมีอะไรนอกหลัง น่าจะเป็นเที่ยวสองหรือเปล่าเที่ยวแรกเพิ่งหยอดเพิ่งออกไปแล้วนี่เป็นเที่ยวสอง น้ำหวานมีอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวพยายามบ่วงหนูแล้วต่อดีกว่า <laughs> หนูยังยำบ่แล้วเลย อ่ะขอเก็บก่อนครับ เราไปรุ่นหนูต่อนู่นนะทิวป่ามันนู่นแหละครับ อ่าผมมาถึงทิวป่ามันแล้วเดี๋ยวจับจุดก่อนผมใส่ไว้ตรงไหน เอ้ยคนใส่เองยังลืมเลยทีนี้ตายละ ไหนเนาะข้างหน้าหนูบอก มันมีรอยช่วงตอนที่เขายังไม่เกี่ยวกับพูดนะครับแล้วหนูมันมาทำขุยอยู่เนาะ ลืมลืมเลย อะไรล่ะจับจุดก่อน นะครับกับผมก็ไผ่ไง ไหนเนาะทีนี้ เอออะไรล่ะคือเปลืองใช่ละ ว้ายเรียบร้อยบักเอฟ บักเอฟ โอ้โหบักเอฟตัวนี้ โอ้โห หนู ได้หนูตัวนึง <laughs> เดี๋ยวเราจัดการกันครับผมอู้นิ่มก็ได้ทีนี้ ว้ายบักใหญ่เลย นี่ครับผมจัดการกันครับ เรียบร้อยครับผม ตายดอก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  หนูตัวผู้ครับ โอ้โห บ่วง ใส่ถุงครับผม หนูก็ได้หนึ่งประมาณ ร้อยครับ แต้มแรกแต้มแรกโอ้หมาแล้วบักใหญ่เลยทีนี้หมูพุกใหญ่ ว้าว สุดยอดครับผม เดี๋ยว โอ้ผมจำได้ว่าผมใส่ไปสามสี่อันนะบวก ผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยว แต้มแรก หนูพุกใหญ่ของเรา ปัจจิติดมาติดอยู่อย่างงี้นะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็ร้อยขุยมันมันโกยขุย เก็บบ่วงครับโอ้สุดสัญญาหมดเลย ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ว้า พันกระจายเลย นี่ครับผม บ่วง ไม่ขาดเด้ออันนี้เป็นบ่วงสิ่ง เดี๋ยวทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ล่ะ อันนี้เป็นรูมันเนี่ยครับผมตรงนี้เป็นรู เอานิ่มก็ได้หนูก็ได้ <laughs> ไปครับผมยามต่อไปเดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์ก่อนหูสุญญสัญญาหมดเลยตอนนี้ ไปครับผม รอยมันโกยขุยหูรูจังใจเลยทีนี้เขาพาข้าวโพดปุ๊บหมาโกย หมาไม่ดูขุยเลย ยังคักเลยเว้ยที่นี่ก็ย้ายเขาป่ามัน ไหนบ่วง โอ้ลักบ่วงตังสล็อตเลยทีนี้ <laughs> เอาเก็บครับผม อึ๊บ บ่วงสิ่ง จิงกระเบล <laughs> อันนี้ก็ ตั้งอยู่มีโดนครับผมเอาละเก็บบ่วงกันครับ เดี๋ยวทำมันติ๊กยี่ถ่ายดูเนาะ ตอนนี้พลุงพลังมากๆเลย <laughs> เดี๋ยวไป รุ่นต่อไปกันเนาะขอเก็บบ่วงก่อนตอนเนี้ย มาคนเดียวด้วย ไปครับผม ถึงขั้นสุดท้ายพอดีครับผมโดนอีกหนึ่งแต้มครับแต่ว่าตัวนี้เดี่ยงไปแล้วเรียบร้อยเนาะโอ้ตัวนี้ วางก่อน <laughs> นี่ครับผมเดี่ยงไปแล้วครับ โอ้ตัวยังใหญ่กันนะเด้อ อันนี้ก็ ใส่ย่างกับพันกันอุยปุยเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจัดการกันครับผมว้าเลือดเต็มปากเลย ตัวอย่างน้อยนี่ ครับผม ดูผลงาน นิ่มสองลัง หนูวายปุกๆเลยตัวนี้ แต่อีกตัวหนึ่งนี่ นี่ครับผม ปุกๆด้วยกัน แต่ว่าเดี่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้เสียดายเนาะ นี่หนู ตัวเมียพร้อมแต่ก็ ลูกใหญ่แล้วครับเป็นรุ่นคอมือแหละลูกมัน หนูสองแต้ม <laughs> นิ่มสองลัง อันนึงมันแก่เนาะแล้วผูกไว้มองเก่า นี่ครับผมงามเลย หมาครับผมวันนี้โอ้โหวันหมาของผมเลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปผมนะครับ ถ้าชอบลุงป้านาอาคนไหนชื่นชอบคลิปแนวนี้แน่นอนครับว่าในอนาคตผมมีทำคลิปอีกแน่นอน คลิปสำหรับการล่าครับยิงนกตกปลา หาเห็ดใส่เบ็ดยิงหนูมีแน่นอนครับผม ติดตามต่อไปแน่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับถ้าชื่นชอบนะครับอย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแน่นอนว่าในในอนาคตมีทำคลิปอีกแน่แน่ๆครับ เป็นคลิปแนวนี้นะครับล่า ผมสายล่าเลยผมนี่ ขอบคุณครับผมที่รับชมคลิป ไปแล้วครับ